หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่ 20 ตีคนของฮองเฮา และในเวลานั้นเอง ติ่นเฉินองครักษ์ของอ๋องซื่อเจิ้งก็มาถึงและขอพบเซี่ยวหลีโม่ เฉินเซี่ยวเซี่ยวได้ยินว่าคนของอ๋องซื่อเจิ้งมาหาจึงได้ออกมาต้อนรับด้วยตนเอง ใต้เท้าเฉินเซี่ยวท่านอ๋องสั่งให้ข้ามารับเซี่ยวหลีโม่เข้าวัง ติ่นเฉินพูด เฉินเซี่ยวเซี่ยวตกใจแล้วถามขึ้นว่า ท่านอ๋องเรียกนางเข้าวังหรือ ไม่รู้ว่าเข้าวังไปด้วยเรื่องอะไร ติ่นเฉินพูดขึ้นว่า ข้าได้รับคำสั่งให้มารับนาง ด้วยสาเหตุอะไรนั้นข้าเองก็ไม่รู้ เฉินเซี่ยวเซี่ยวทำสีหน้าเสียดายแล้วพูดขึ้นว่า แต่นางป่วยหนักกระทันหันตอนนี้นอนไม่ฟื้นอยู่บนเตียงเกรงว่าจะเข้าวังไม่ได้ รบกวนท่านกลับไปทูลท่านอ๋องตามนี้ ป่วยหนักกระทันหันงั้นหรือ ในใจคิดว่าไม่ดีแล้วหากเฉินเซี่ยวเซี่ยวชิงลงมือก่อนละ ใช่แล้ว หมอบอกเกรงว่านางจะไม่รอดแล้ว เฉินเซี่ยวเซี่ยวทำสีหน้าเศร้าสลดเสียใจ ติ่นเฉินรู้ว่านี่คือคำแก้ตัวจึงได้พูดขึ้นว่า ขอข้าเข้าไปดูคุณหนูใหญ่หน่อยได้หรือไม่ ไม่งามมั้ง เฉินเซี่ยวเซี่ยวสีหน้าไม่พอใจเท่าไหร่ นางป่วยหนักนอนอยู่ในห้องผู้ชายเข้าไปคงไม่งามจะเสียชื่อเสียงเอาได้ ชื่อเสียงหรอ ติ่นเฉินหัวเราะเยาะในใจ วันนี้เซี่ยวหลี่ม่อยังมีชื่อเสียงอะไรอีก ยกเลิกงานแต่งต่อหน้าผู้คนมากมาย ตอนนี้กลายเป็นคนดังของเมืองหลวงไปแล้ว กลายเป็นคนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ขัดใจอ๋องเหลียงกับฮองเฮายังจะมีใครกล้าเข้าใกล้อีก เฉินเซี่ยวโปรดเข้าใจข้าเองก็ทำตามคำสั่ง ต้องเจอตัวคุณหนูใหญ่ให้ได้ไม่เช่นนั้นก็ไม่รู้จะไปทูลท่านอ๋องอย่างไรดี ติ่นเฉินพูด หากเซี่ยวหลีม่อมีอันเป็นไปงั้นอ๋องเหลียงก็คงไม่รอดแน่ ติ่นเฉินรู้ดีถึงความสัมพันธ์ของท่านอ๋องกับอ๋องเหลียง ดังนั้นไม่เห็นตัวเซี่ยวหลีม่อเขาจะไม่ยอมไปไหนทั้งนั้นต่อให้เป็นศพก็ต้องได้เห็นศพ เฉินเซี่ยวเซี่ยวรู้สึกหมดความอดทนแล้ว ทำไมเจ้าคนนี้ตอแยไม่เลิกเลย เขาเป็นถึงเฉินเซี่ยวแล้วมาต้อนรับเขาด้วยตนเองเป็นการให้เกียรติเขามากแล้ว แต่ยังมาตอแยแบบนี้ไม่เลิกอีก เจ้ากลับไปเถอะ พรุ่งนี้เจอท่านอ๋องข้าจะบอกเขาเอง เฉินเซี่ยวเซี่ยวพูดจบก็หมุนตัวกลับ ติ่นเฉินตกตะลึงแล้วพูดขึ้นว่า เฉินเซี่ยววันนี้ข้าไม่ได้เจอคุณหนูข้าก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น หากนางป่วยหนักจริงข้าจะบอกท่านอ๋องให้เชิญหมอหลวงมาดูอาการให้ เฉินเซี่ยวเซี่ยวพูดว่า ติ่นเฉินเจ้าอย่าได้ล้ำเส้นเกินไปหมอบอกนางอยู่ได้อีกไม่นาน ขอเจ้าจงเข้าใจหัวอกผู้เป็นพ่อด้วยอย่าได้รบกวนนางเลย หมอบอกว่านางป่วยหนัก งั้นข้าบอกจะให้หมอหลวงมาดูอาการของนาง เฉินเซี่ยวท่านเป็นพ่อก็ควรจะดีใจสิ ทำไมต้องไม่เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อด้วย ข้าไม่เข้าใจจริงๆ จิ่นเฉินพูด เขาติดตามอ๋องซื่อเจิ้งมานานเห็นโลกมามาก เจอคนมาเยอะ แต่ก็น้อยนักที่จะเจอกับคนที่พูดไม่รู้เรื่องแบบนี้ มันช่างน่าโมโหนัก ดังนั้นจิ่นเฉินจึงรู้สึกโกรธไม่น้อย โดยเฉพาะเซี่ยวหลีโม่พระชายาในอนาคตของอ๋องซื่อเจิ้ง ถึงท่านอ๋องจะไม่ชอบแต่ก็ต้องรอให้เขาจัดการเอง เกิดอะไรขึ้นเอะอะเสียงดังกันทำไม นายหญิงแก่ถือไม้เท้าเดินออกมาจากในห้องด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม เมื่อครู่มีบ่าวมาบอกว่าคนของท่านอ๋องมาขอพบเซี่ยวหลีโม่ นางก็รู้สึกว่าไม่ดีแล้ว นั่งอยู่ในห้องฟังพอจิ่นเฉินบังอาจแบบนี้นางจึงต้องออกมาจัดการ จิ่นเฉินรู้ถึงความร้ายกาจของนายหญิงแก่คนนี้เขาจึงได้คำนับ นายหญิงแก่ จิ่นเฉินหรือ นายหญิงแก่นั่งที่เก้าอี้ แล้วมองมาที่เขา เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร เรียนนายหญิงแก่ข้าคือองครักษ์ของอ๋องซื่อเจิ้ง จิ่นเฉินตอบ องครักษ์ นายหญิงแก่พูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ งั้นก็เป็นแค่บ่าวไพร่น่ะสิ ทำไมไม่คำนับข้าอย่างบ่าวไพร่เขาทำกันล่ะ สีหน้าของจิ่นเฉินไม่ได้เปลี่ยนแต่อย่างใด เรียนนายหญิงแก่ ข้าคือองครักษ์ระดับ3ที่ฮ่องเต้แต่งตั้งเอง ไม่ใช่บ่าวไพร่จึงไม่จำเป็นต้องคำนับอย่างบ่าวไพร่ หรือนายหญิงแก่สีหน้าเย็นชาทันที ที่แท้ก็มียศนี่เองถึงว่าทำไมพูดจาโอหังนักไม่เห็นหัวเฉินเซี่ยวเลย ไม่รู้เรื่องก็คงคิดว่าเจ้าเป็นอ๋องซื่อเจิ้งเอง จิ่นเฉินไม่ได้โกรธอะไรและยังคงพูดด้วยน้ำเสียงที่ถ่อมตนว่า หากข้าพูดอะไรผิดตรงไหนก็ขอให้นายหญิงแก่อภัยให้ด้วย แต่ขอให้นายหญิงแก่อนุญาตให้ข้าไปเจอคุณหนูใหญ่หน่อย ข้ากลับไปจะได้กลับไปทูลท่านอ๋องถูก นายหญิงแก่สบถออกมาแล้วพูดขึ้นว่า เจ้าอายุก็ยังน้อยไม่ได้มีหูตึงทำไมฟังภาษาคนไม่เข้าใจ คนเขาไม่สะดวกจะพบเจ้า เจ้ากลับไปทูลอ๋องซื่อเจิ้งหากมีอะไรขึ้นข้าจะรับผิดชอบเอง พูดจบนางก็สั่งว่าเซี่ยวฉัวส่งแขก เซี่ยวฉัวเดินเข้ามาจากทางประตูสีหน้าเคร่งขรึมแล้วพูดกับจิ่นเฉินว่า องครักษ์จิ่นเฉินเชิญ จิ่นเฉินคิดเซี่ยวหลีโม่คงต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ แต่ก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่จึงได้ยอมกลับแต่โดยดี ได้หาเป็นเช่นนี้ งั้นข้าจะกลับไปทูลท่านอ๋องตามจริง พูดจบเขาก็เดินออกไป นายหญิงแก่มองเขาเดินจากไปด้วยสีหน้าที่โมโหพร้อมกับพูดว่า องครักษ์เล็กๆแค่คนหนึ่งกล้ามาโอหังในจวนตระกูลเซี่ยว นี่สินะที่ว่านายเป็นเช่นไรบ่าวก็เป็นเช่นนั้น คำพูดนี้ตั้งใจให้จิ่นเฉินได้ยิน เพราะอยากให้เขาโกรธ หลังจากที่ได้ยินนายหญิงว่าพูดว่าอำนาจของซือถูเย่ด้อยกว่าอำนาจของเฉินเซี่ยว จิ่นเฉินยิ้ม แต่ไม่พูดอะไรออกมาเขาก้าวเท้าใหญ่ๆเดินจากไป เฉินเซี่ยวเซี่ยวพูดด้วยความกังวลว่า ท่านแม่พูดแบบนั้นออกไปเกรงว่าวันหน้าอ๋องซื่อเจิ้งจะเอาความเราได้ เอาความอะไร นายหญิงแก่ขมวดคิ้วแล้วพูดต่อว่า เจ้าขี้ขลาดแบบนี้จะสำเร็จงานใหญ่ได้อย่างไรกัน เซี่ยวหลีโม่ถูกยาพิษ หากให้เขาเจอนางเกรงว่าจะเป็นศพไปแล้ว บอกเขาเซี่ยวหลีโม่ป่วยหนักพรุ่งนี้ก็ปล่อยข่าวว่านางตายแล้วแค่นี้เรื่องก็จบ แต่ว่าซือถูเย่ส่งคนมารับนางเข้าวังด้วยเรื่องอะไรกัน เฉินเซี่ยวเซี่ยวถามด้วยความสงสัย แต่เรื่องอะไรอีกละใช้สมองของเจ้าคิดสักนิดซือถูเย่กับฮองเฮาไม่ถูกกัน ฮองเฮาอยากให้เซี่ยวหลีม่อตายอ๋องซื่อเจิ้งจะให้เป็นแบบนั้นหรือไง แน่นอนว่าเขาต้องเข้ามายุ่ง เพื่อไม่ให้ฮองเฮาได้อยู่สบายไงล่ะ นายหญิงแก่เพิ่งจะพูดจบก็เห็นเซี่ยวฉัวที่เดินไปส่งจิ่นเฉินรีบเดินเข้ามา นายหญิงแก่ เฉินเซี่ยว ด้านนอกมีหญิงแก่คนหนึ่งมาบอกว่าเป็นคนของฮองเฮา บอกฮองเฮาให้คุณหนูใหญ่เข้าวัง นายหญิงแก่แสยิ้ม ดูแล้วอ๋องซื่อเจิ้งคนนี้ไม่ธรรมดา จิ่นเฉินเพิ่งจะเดินจากไป ก็มีคนมาบอกว่าเป็นคนของฮองเฮามารับนางเข้าวัง เขากับฮองเฮาไม่ถูกกัน พวกเราจะต้องยืนอยู่ข้างฮองเฮา ทำให้ฮองเฮารู้ว่าพวกเราอยู่ข้างนาง เฉินเซี่ยวเซี่ยวได้ยินแบบนั้นก็สั่งว่า ไม่ว่าจะใครที่ไหนตีให้มันออกไป ขอรับ เซี่ยวฉัวรับคำแล้วเดินออกไป หยางมามาคนใกล้ตัวของฮองเฮาถือราชโองการยืนรออยู่ด้านนอกจวน สีหน้าโกรธจัด นางถือราชโองการของฮองเฮามา พ่อบ้านนั่นไม่ยอมให้นางเข้าจวนแล้ว ยังจะให้นางรออยู่นอกจวนอีก จวนเฉินเซี่ยวสูงส่งมาจากไหน รออยู่ครู่หนึ่งก็เห็นเซี่ยวฉัวเดินออกมานางพูดด้วยน้ำเสียงที่ดุดันว่า จะต้องบอกอะไรกันอีกนานแค่ไหน นี่คือราชโองการเร่งด่วนของฮองเฮาให้เซี่ยวหลีโม่เข้าวังไปเข้าเฝ้า เซี่ยวฉัวยิ้มอย่างเลือดเย็นแล้วพูดขึ้นว่า ใช่หรือหากเป็นราชโองการของฮองเฮาก็ต้องทำตาม แต่หากแอบอ้างราชโองการของฮองเฮาก็จะไม่ปล่อยไว้แน่ พูดจบก็มีบ่าวสองคนมาจับตัวหยางมามาเอาไว้ หยางมามาโกรธจึงได้พูดขึ้นว่า พวกเจ้าจะกบฏหรือไงกัน เซี่ยวฉัวตบไปที่หน้าของหยางมามาแล้วพูดขึ้นว่า หญิงแก่ยังเจ้าอย่าได้มาแอบอ้างราชโองการของฮองเฮา แล้วบอกตัวเองเป็นมามาอยู่ข้างกายฮองเฮาเจ้าอยากตายหรือไง หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่ 21 เข้าวังรอบสอง หยางมามาโมโหจนจะเป็นลมไป อยู่ในวังมาหลายปี ได้เป็นบุคคลสำคัญมาตลอด ไม่เคยอับอายขายหน้าเช่นนี้ นางหยิบคำบัญชาของฮองเฮาออกมา แล้วตะโกนอย่างโกรธว่า รีบเอาคำบัญชานี้ไปส่งให้เฉินเซี่ยวเซี่ยวของพวกเจ้า ถ้าชะลอเวลาของฮองเฮา หัวของเฉินเซี่ยวเซี่ยวจะตกแน่ เซี่ยวฉัวยังคงยิ้มเบาๆค่อยๆหยิบคำบัญชาขึ้นมาพูดอย่างเยือกเย็นว่า ดี ข้าจะเอาไปส่งให้เฉินเซี่ยวเซี่ยว ดูสิว่าใครจะล้มก่อนกัน เขาคลี่ออก พอเห็นตราหยกของฮองเฮา สีหน้าก็เปลี่ยนไป รีบออกคำสั่ง รีบ รีบปล่อยนางไป ผู้จับกุมรีบปล่อยหยางมามา นางเหลือบมองเซี่ยวฉัวด้วยความสงสัย เซี่ยวฉัวตกใจจนหน้าซีดขาว ค่อยๆลองถาม อยากถามว่าท่านคือ หยางมามากับฟันไปมา ยึดมือออกมาจับลูบหน้าตัวเองตรงที่โดนตบ พูดอย่างเยือกเย็นว่า ข้าคือนางกำนัลที่ติดตามฮองเฮาหยางมามา เคยมาพบกับนายหญิงแก่ของพวกเจ้าหลายรอบ แต่ไปเชิญนายหญิงแก่ของพวกเจ้าออกมาพบได้หรือไม่ เซี่ยวฉัวใจตกวูบ แย่แน่แน่นางทำร้ายคนข้างกายของฮองเฮา เกรงว่ายากจะสงบพายุนี้ลงได้ พูดจบ เขาเหลือบมอง มามาอย่าโมโหไป ข้าน้อยจะรีบไปแจ้งนายหญิงแก่กับเฉินเซี่ยวเซี่ยว นายหญิงแก่กับเฉินเซี่ยวเซี่ยวยังอยู่ในจวน กำลังปรึกษากันอยู่ พอเห็นเซี่ยวฉัวเดินเข้ามาอย่างร้อนรน เฉินเซี่ยวเซี่ยวถามว่า เจ้าไล่ไปหรือยัง เซี่ยวฉัวหน้าขาวซีดส่งกุญแจในมือออก ท่านเฉินเซี่ยวเซี่ยว เกรงว่าจะเป็นนางกำนัลของฮองเฮาจริงๆ หยูหยินก็พลันตกใจขึ้นมา อะไรนะ นายหญิงแก่ นางบอกว่านางคือหยางมามา ยังบอกว่ารู้จักกับท่าน เซี่ยวฉัวเผชิญความหวาดผวา เฉินเซี่ยวเซี่ยวก็ดูกุญแจดอกนั้น สีหน้าครุ่นคิดอย่างสงสัย แต่ทำยังไงกันดี นายหญิงแก่ยังไม่ทันได้ตอบ ก็เห็นอีกคนรีบวิ่งเข้ามา นายหญิงแก่ เฉินเซี่ยวเซี่ยว คุณหนูใหญ่เป็นบ้าไปแล้ว ทำให้หมูหยินล้มลงบนพื้น หยูหยินมืดแปดด้านถลึงตามอง อะไรกัน พิษยังไม่ออกฤทธิ์หรือ เป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะให้พิษแมงป่องน้อยไปหน่อย แต่อย่างน้อยก็น่าจะยังยืดเวลาได้อีกหน่อยตอนนี้พิษควรจะออกฤทธิ์ได้แล้ว เฉินเซี่ยวเซี่ยวก็ไม่รู้จะทำยังไง ถามนายหญิงแก่ ท่านแม่ ก่อนหน้านี้ให้อ๋องซื่อเจิ้งส่งคนมา พอมาตอนนี้ฮองเฮาก็ส่งคนมา ท่านคิดว่านี่มันคือปัญหาอะไร นายหญิงแก่ก็มืดไปแปดด้านไม่รู้จะทำยังไง ถ้าหากว่าฮองเฮาสั่งคนมาก่อน อาจเพียงแค่ต้องการให้ประหาร แต่อ๋องซื่อเจิ้งไม่ถูกกับฮองเฮา เหตุใดจึงชี้ไปที่นางยังชี้ไปถึงในวัง มาสิ รีบพาท่านหญิงใหญ่ขึ้นมา หยูหยินรู้สึกว่าวันนั้นที่หลีโม่เข้าวัง จะต้องเกิดเหตุอะไรขึ้นแน่ๆ นางไม่รู้จะทำยังไง เพราะไม่เข้าใจสถานการณ์ หน้าหลีโม่เต็มไปด้วยเลือด เริ่มแรกนางจะควบคุมหลิงหลง แต่ว่าสภาพร่างกายสู้ไม่ไหว และไม่สามารถใช้พลังวิญญาณมากเกินไป เพราะว่าหากกลับไปแล้วฮองเฮาส่งคนมา หลังจากที่เข้าวังจำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณ นางอาจจำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณอีกเยอะ แต่ว่านางไม่กล้าเสี่ยง จำเป็นต้องให้มั่นใจว่าการเข้าวังจะไม่มีความผิดพลาด ดังนั้น สุดท้ายแล้วก็ถูกลากคนแล้วคนเล่า โดนตีเป็นแถบแถบเย็นเอ๋อก็เป็นลมตามไป นายหญิงแก่เห็นหน้าหลีม่อเต็มไปด้วยเลือด และดูแลคนอื่นไม่ได้ ถามเสียงแข็งว่า พูดมา วันนี้ที่เข้าวัง ฮองเฮาพูดกับเจ้าว่าอะไร พอหลีม่อได้ยินประโยคนั้น ร่างของนางก็ร่วงลงไปกับพื้น นางก็หัวเราะ หัวเราะเย้ยหยัน หัวเราะอย่างเสียดสี ทำให้เฉินเซี่ยวเซี่ยวโมโห เอาเท้าไปเหยียบไว้ที่ท้องของหลีม่ออย่างแรง นางคนไร้มารยาท เจ้าหัวเราะอะไร รีบตอบมาเดี๋ยวนี้ อีกด้านหนึ่งหยางมามารออย่างใจจดใจจ่อ และไม่สนใจคนใช้ที่พยายามจะขวางทางไว้ พอมาถึงลานกลางก็ได้เห็นเฉินเซี่ยวเซี่ยวเหยียบหลีโม่อยู่ที่พื้น นางไม่เพียงแค่ร้องตกใจ คุณพระ เฉินเซี่ยวเซี่ยว นั่นเป็นลูกสาวแท้ๆของท่านนะ ของเหลวสีแดงไหลจากหางตาของหลีโม่ นางมองผ่านม่านแดงที่ตา เห็นสีหน้าของหยางมามา นางจึงค่อยๆโล่งอก รู้สึกหัวหนักมากจนล้มลงไปบนพื้น ค่อยๆเอามือปล่อยออกจากหน้าอก ใช้วิญญาณค่อยๆกลับคืนเข้าหัวใจให้ได้มีพลังเพิ่มขึ้น การกระตุ้นวิญญาณทำให้นางตื่นตัวและเก็บพลังงานไว้ในร่างกาย วิธีการแบบนี้เป็นการใช้กำลังที่คาดการไว้ แต่ว่านางก็ไม่มีทางเลือก ทำได้เพียงเท่านี้ เฉินเซี่ยวเซี่ยวเห็นหยางมามาเข้ามา ก็ค่อยๆขยับเท้า ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ยังคงเป็นนายหญิงแก่ที่เข้ามา นางลุกขึ้นยิ้มแย้มแล้วเชิญขึ้นไปข้างบน หยางมามา นานแล้วไม่ได้พบกัน โชคดีจริงๆที่ยังมีใจจะมาพบคนแก่อย่างข้า หยางมามาเข้ามาข้างใน เหลือบมองนายหญิงแก่พูดอย่างเบา ไม่อาจเอื้อม ที่นี่เป็นประตูใหญ่จวนแม่ทัพไม่ใช่เข้ากันได้ง่ายๆ จะเข้ามาก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อน พูดจบก็มองไปที่เซี่ยวฉัวทีหนึ่ง มองด้วยสายตาที่เย็นเฉียบ เซี่ยวฉัวกลัวจนก้มหน้าลงกับพื้น ไม่พูดไม่จาเพียงหมูหยินได้เห็น หมายความว่าอะไร ยังไม่รีบทำความเคารพหยางมามาอีกหรอ พูดจบ นางก็พูดเสียงแข็ง เซี่ยวฉัวเกิดอะไรขึ้น เซี่ยวฉัวพอได้ยินก็รีบคุกเข่าลง นายหญิงแก่โปรดอภัย หยางมามาโปรดอภัย ข้าน้อยโง่เขลา ข้าน้อยมีตาหามีแววไม่ นึกคิดว่าเป็นคนของไปมู่ หยางมามาโบกมือ พอแล้ว ข้าไม่คิดเอาโทษพวกเจ้า ที่ฮองเฮาให้ข้าน้อยออกมา เพื่อที่จะมาพาเซี่ยวหลีโม่เข้าวัง นางมองดูสภาพของเซี่ยวหลีโม่ในตอนนี้ หัวคิ้วก็ชนกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆทำไมเลือดออกทั้งหน้า สภาพเป็นแบบนี้ จะเข้าเฝ้าฮองเฮาได้อย่างไร หยูหยินดูหยางมามาไม่มีความให้เกียรติเลยสักนิด ในใจรู้สึกขัดใจ นางลากหยางมามา เอาใบเงินยัดใส่ในกระเป๋านาง อย่าถือเลยนะ อย่าถือเลยนะ ไม่รู้ว่าที่ฮองเฮาอยากให้นางเข้าวัง มีเรื่องอะไรหรือ หยางมามารู้ตัวทันที รีบวางใบเงิน น้ำเสียนุ่มนวลลงนิดหนึ่ง ฮองเฮาให้นำนางไป แน่นอนว่าต้องมีเรื่องส่วนตัว นางย่อตัวลงถามหลีโม่ เจ้าสามารถอดทนที่จะเข้าวังได้ไหม หลีโม่ปาดเลือดที่อยู่บนหน้า ตอบหยางมามา ข้าไปได้ อืม ดี รถม้าก็เตรียมรอเจ้าอยู่ที่ปากประตู หยางมามาพูด หลีโม่พยายามจะลุกขึ้นยืน หยางมามายื่นมือไปประคองนางไว้ หลีโม่พูดเสียงต่ำ ขอบคุณหยางมามา หยางมามาห่างจากนางพอที่จะเห็นบาดแผลบนศีรษะที่หน้าของนาง แม้อยู่ในวังจะเห็นเรื่องรันทดมามาก แต่ก็ไม่ใช่คนใจร้ายใจดำอะไร เพราะคนที่นางจะลงมือทั้งหมดคือญาติสนิทของนาง ดังนั้นที่หยางมามามาพยุงไว้ ท้ายที่สุดแล้วก็เพียงจับนางให้อยู่หมัด ไปกันเถอะ หลีโม่รีบพูด รอสักครู่ นางหันกลับมามองนายหญิงแก่ นายหญิงแก่ สาวใช้ของหลานเยนเอ๋อที่คอยรับใช้หลานนางเป็นลมล้มไป ขอท่านย่าได้โปรดส่งนางกลับไปพักผ่อน หลานจะขอบคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ นายหญิงแก่ตอบเบา ไปเถอะ ย่าจะให้คนคอยดูแลเอง ขอบคุณนายหญิงแก่ แบบนี้หลีโม่ก็เบาใจพร้อมให้หยางมามาประคองออกไป พอเดินมาถึงประตู หยางมามามองหลีโม่ด้วยความประหลาด แค่จะดูแลตัวนางเองยังดูแลไม่ได้ ยังมีใจไปดูแลสาวใช้ หยางมามาเป็นสาวรับใช้ข้างกาย ตอนเป็นสาวนั้นขี้กลัว กว่าจะมีที่ยืนอย่างทุกวันนี้ได้ ทำให้เป็นที่ยอมรับของเหล่าของคนทั่วไป มักไม่ค่อยได้รับเกียรติ ดังนั้น นางจึงมองหลีโม่ด้วยทัศนคติที่เปลี่ยนไป